I help all.
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่
Many steps, many steps.
Yes, yeah.
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้เราจะไปที่
ช่องจอม
ตอนนี้อยู่ที่ช่องจอมจ้า
สวัสดีจ้าอุ่นอวยพอกับเจกับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีโปรแกรมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ดีหน่อยค่ะ พี่น้องคะบ่ได้ตื่นแต่เช้าค่ะ วันนี้ของเราตื่นสายได้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ มื้อนี้ทุกคนค่ะพลอยจะพาคุณเจไปนะคะ ที่ด่านพรมแดนช่องจอมนั่นเองค่ะ อยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ทุกคนค่ะที่เราจะไปนะคะ พอวีซ่าคุณเจนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าเนาะค่ะเนาะเราก็จะไปที่นั่นและอีกอย่างเนี่ย พี่น้องคะพลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมตลาดช่องจอม มีใครที่เคยไปตลาดช่องจอมคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ พี่น้องคะถ้าเว้าถึงตลาดช่องจอมนี่พลอยบ่ได้ไปนานแล้วเด้ค่ะ นานมากๆจนจำไม่ได้แล้วค่ะว่าเคยไปนะคะ ตอนนั้นที่พลอยไปเนี่ยพลอยอายุ 15 นะคะ ทั้งที่ก็อยู่ไม่ไกลจากบุรีรัมย์นะคะ คนบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์เนี่ยเขาก็จะไปที่ตลาดช่องจอมนะคะ ทุกคน แต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้านะคะเขาก็จะไปที่ตลาดช่องจอมกันเยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะไปซื้อของมาขายตามหมู่บ้านตามที่พื้นที่ที่ตัวเองอยู่นั่นแหละค่ะ ทุกคนคะมื้อนี้ก็ออกประมาณ 10 โมงค่ะ ไปถึงนั่นก็บ่ไกลนะคะ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ทุกคนเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะก็บ่ไกลแฮงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเป็นจังไดถึงแล้วค่ะ จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมพลอยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ในชายแดนไทยนะคะ มองไปอีกตรงนู้นค่ะ เป็นซุ้มประตูแล้วก็มีคนกั้นไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นชายแดนกัมพูชานั่นเองค่ะ ส่วนคุณเจพี่น้องคะพลอยสิถ่ายทุกคนได้เบิ่งกันเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ ที่ว่าคุณเจเล่าเขาไปแล้วเนาะค่ะเนาะตรงที่มันเป็นกำแพงสีฟ้าๆนั่นนะคะทุกคนค่ะนั่นคือตรงจุดตรวจพาสปอร์ตนะคะ อันผู้ใดสิเข้าไปก็ต้องมาพาสปอร์ตก่อนนะคะเนาะอันนี้คุณเจเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะไปคุยกับ Immigration ค่ะ ตรงนั้นก็เป็น Immigration ของกัมพูชานั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณเจก็จะกลับเข้ามาคืนค่ะ อันนี้ก็อยู่ต่อได้อีก 30 วันนะคะ แล้วคุณเจก็สิเฮ็ดเป็นวีซ่าแต่งงานเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะนี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือเราดีมากนะคะ เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยนะคะเขาก็จะมีการแนะนำเราค่ะ ว่าต้องไปจุดไหนจุดไหน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาก็ดีเหมือนกัน อันนี้คุณเจบอกมานะคะ เดี๋ยวพอจะทายทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าคุณลุงคนไหนเนี่ยช่วยแฟนพลอยนะคะ ก็คือว่าช่วยอ่านเอกสารแล้วก็ดูเอกสารแล้วก็เขียนทุกขั้นตอนให้แล้วก็พาเพิ่นไป immigration นะคะ คุณเจก็ให้ค่าน้ำใจแล้วเนาะค่ะเนาะนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกภาษาอังกฤษเก่งมากอะทุกคนค่ะบัดนี้ เจ้าหน้าที่คนนี้นะคะ เขาช่วยคุณเจทุก step เลยค่ะ ทุกคนค่ะน้ำใจเนี่ยก็ไม่ได้เรียกเอาเยอะเลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่เราจะให้แกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พยายามที่จะเขียนอันใบให้ว่าเออเธอต้องเขียนมองนี่มองนี่อย่างซี่แล้วก็ช่วยยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่นะคะ ก็ ดีมากๆเลยไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะทุกคนค่ะเพื่อนหนารักค่ะเพราะว่าเพื่อนก็ซอยเหลือดีเนาะค่ะเนาะตอนแรกก่อนที่เราจะมาเนี่ยคือมีความกังวลเพราะว่าพลอยบ่ได้เข้าไปนำนะคะเพราะว่าคุณเจเข้าไปคนเดียวก็คือว่าอุ๊ยกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแกแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะคุณเจแล้วก็เป็นเขาก็เข้าไปตามสเต็ปของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแล้วก็เข้าไปคืนเนาะค่ะเนาะส่วนพลอยก็จะไปที่ไหนต่อนะคะทุกคนค่ะวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่จบค่ะภารกิจของเราเรามาที่ตลาดช่องจอมนั่นเองค่ะส่วนใหญ่ตลาดที่นี่ก็จะขายเป็นราคาปลีกราคาส่งอะไรก็นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเนาะแต่ว่าพลอยบ่ได้มานานแฮงนะคะหลายๆคนก็ถามนะคะว่าของอยู่นั่นแพงบ่หรือสินค้าแพงขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนค่ะพลอยขับรถตะเลิดพี่น้องขับรถไปตะเลิดไปไกลอยู่ค่ะกลับถอยหลังเข้ามาคืนแต่รถก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะอันนี้นะคะทุกคนคะเราถึงแล้วค่ะตลาดชายแดนไทยกัมพูชาตลาดช่องจอมนั่นเองค่ะพลอยเข้าประตูหนึ่งนะคะเข้ามาค่าจอดรถกับประมาณ20 บาทค่ะทุกคนคะตลาดช่องจอมนะคะเป็นตลาดชายแดนที่ติดอยู่กับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมที่พลอยไป immigration เมื่อกี้เลยค่ะทุกคนค่ะก็จะอยู่ติดกันแต่ว่าตลาดช่องจอมเนี่ยจะอยู่ก่อนนะคะก่อนชายแดนที่พลอยไปมาเมื่อกี้เนาะพี่น้องจ๋าสินค้าที่อยู่ในตลาดช่องจอมนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปเลยค่ะเป็นสินค้าที่ผลิตในไทยและสินค้าที่นำเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาเช่นอาหารสดอาหารแห้งเครื่องเทศสมุนไพรเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ในบ้านนะคะไฟฉายวิทยุนั่นนู่นนี่จักรยานโอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะมีเบิร์ดค่ะสากกระเบือยันเรือรบในส่วนตรงนี้พี่น้องเห็นเป็นร้านกวงๆนี่คือจุดที่ไฟไหม้ค่ะทุกคนค่ะพี่น้องจ้าพลอยจำได้ว่าพลอยอ่านข่าวนะคะว่าได้เกิดเพลิงไหม้ภายในตลาดช่องจอมนะคะก็คือว่ายังรุนแรงเลยอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากร้านค้าเนี่ยหลายร้านเนี่ยมุ้งสังกะสีพี่น้องคะประกอบด้วยสินค้าภายในร้านเนี่ยก็มีแต่พวกชุดกีฬากระเป๋ารองเท้าโดยสินค้าเป็นจักสานก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะทุกคนประกอบกับลมที่มันพัดมาเป็นระยะเนาะพี่น้องคะน้องจ๋าเพราะอยากจะบอกว่าคุณเจสูหลายค่ะฮ้อนคักพี่น้องแต่ว่ากะยางนะคะฮ้อนตับสิแตกนะคะรวมกับฝั่งนั้นนะพี่น้องอันนี้ฝั่งนี้ก็สิเป็นหม่องจักสานนะคะรู้สึกว่าสินค้าที่เป็นจักสานนี่เยอะมากๆเลยค่ะโต๊ะเตียงชั้นในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะพรมเช็ดเท้าเช็ดตัวอะไรอย่างนั้นไปเนาะค่ะเนาะหมองนี้ก็สิเป็นหมอแหกแต่กระโปะพี่น้องค่ะอุ้ยมีเบิร์ดนะคะมาในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของอาหารสดอาหารป่าค่ะเห็ดเผาะเห็ดอะไรมีหมดเลยค่ะแล้วก็ผักสาบผักอีนูนพี่น้องมาหมองนี้ผักอีลอกก็มีค่ะน้ำผึ้งป่าก็มีพี่น้องอุ้ยตาลายเบิดบ่ฮู้สิเอาร้านใดนะคะแต่ก็มีแต่อาหารป่าอาหารที่แบบว่าคือตลาดบ้านเฮาเลยพี่น้องคะแต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะเป็นชาวกัมพูชาค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละค่ะมาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกผ้าม่านค่ะโซนผ้าม่านผู้ใดอยากผ้าม่านก็มาวัดเอาเด้อพี่น้องวัดจากบ้านเจ้าของมาแล้วก็มาซื้ออยู่นี่นะคะก็แล้วแต่พี่น้องจะเอาแบบใดนะคะมีเบิดนะคะอู้ชุดกีฬาเนาะอันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ไฟฉายมีเบิดเนาะพี่น้องจะสิเอาอันใดเนาะร้านใด แต่ว่าถ้าเจ้าบ่ฮ้อนเจ้าก็ย่างเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าพลอยฮ้อนนะคะ ย่างแค่นี้พอพี่น้อง นานๆ มานะคะ ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ก็เลยลองมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง คุณเจก็คือสู้คักนะคะ มื้อนี้พลอยได้อีหยังไปพี่น้องค่ะ ก็มาลุ้นเอานะคะ แต่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร เพราะว่าของมันเยอะมากๆ นะคะ อากาศก็คือพี่น้องเห็นบ่ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฝั่งหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องที่ไฟไหม้พี่น้องคะ ตรงนี้คือจุดที่ไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้บัดนี้เพิ่นก็เลยมูฟมาค่ะ มูฟมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งที่พลอยยืนอยู่เนาะค่ะเนาะ พลอยกับคุณเจกับพ่อย่างได้บ่โดนพี่น้องคะ ก็อยากกลับบ้านแล้วบ่ไหว ฮ้อนแฮงพี่น้องจ๋า มาผิดเวลาเนาะค่ะเนาะ มาตอนเช้าสิ คือสิบ่ได้ฮ้อนปานนี้นะคะ วันนี้พลอยมีของฝากไปให้คุณยายทวดค่ะ แล้วก็คุณยายนะคะ นี่ค่ะ สองโตคนละโตไปเลย <laughs> ก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยัง ก็เลยซื้อให้เพิ่นส่ำนี้ มีของติดไม้ติดมือไปนะคะ แล้วก็มีผักอีนูนค่ะ หรือผักสาบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้คุณพ่อพลอยขับรถนะคะ เรามากันสามคนค่ะ ทุกคนค่ะ นั่งรถแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วค่ะ แต่พอสิถึงบ้านก็มีข่าวบ่ค่อยดีค่ะ ทุกคนค่ะ ถึงบ้านแล้วก็คือเก่าจ้าพี่น้อง ได้มาโรงบาลจ้า นี่ค่ะ คุณยายทวดบ่สำบายอีกแล้วพี่น้องค่ะ ปวดท้องแฮง บัดนี้พลอยกับน้าสาวก็เลยได้มานะคะ มื้อนี้ก็อ่อนอวยพายกระเป๋าคัก แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใจสู้อยู่แล้วเนาะ คนในครอบครัวดูแลกันไปค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งวันกับพลอยก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายทวด แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อพลอยจะมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันยาวๆ เนาะ เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่เด้อค่ะ แม่ๆ เด้อ บ๊ายบายค่ะ